สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ช่องรถมือสองภาคใต้ จะพามาดูอะไรสนุกสนุกนิดนึง เพราะวันนี้เรารวมรถกระบะ สี่ ค่ายใหญ่ในงบไม่เกินแสน เอ๊ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ไม่เกินแสนจริงๆ ใครกำลังหารถไว้ทำงาน รับเหมา เข้าไร่เข้าสวน หรือเอาไว้ใช้งานลุยๆ วันนี้มีให้เลือกครบเลยค่ะ งั้นไม่รอช้าเราไปดูคันแรกกันเลย คันที่ หนึ่ง ISUZU TFR ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ราคาขายอยู่ที่ 54,000 บาท รถอยู่ที่ท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ คันนี้เป็น TFR ตอนเดียว เครื่องดีมากๆ เจ้าของบอกเลยว่าสตาร์ทง่าย ไม่ไอ ไม่ควัน ไม่พุ่น ช่วงล่างเงียบ ขับนิ่ม ขับไกลได้สบาย แถมแอร์ยังเย็นนะคะ <laughs> คือไม่ต้องนั่งเหงื่อแตกในรถ ใครจะเอาไว้เข้าป่าเข้าไร่หรือขับงานทุกวัน คันนี้ถือว่าน่าใช้เลย ทะเบียนขาดไป หนึ่ง ปี แต่เล่มชุดโอนครบ ใครสนใจโทรได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า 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 ห้า คันที่ สอง TOYOTA Mighty-X ปี สองห้าสามห้า ราคาน่ารักน่ารัก 59,000 บาท รถอยู่ที่อ่างทอง คันนี้เป็น Mighty-X เครื่องดีเซล สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด พวงมาลัยเพาเวอร์ ขับไม่หนัก ช่วงล่างแน่น ขับไกลได้สบาย ภายในเดิมๆ คอนโซลเดิม แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า มีเครื่องเสียง Kenwood ด้วยนะคะ <laughs> คือขึ้นรถมาเปิดเพลงขับเพลินๆได้เลย ภาษีถึงปี หกสิบเก้า ชุดโอนครบ ใครสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ แปด ห้า ห้า แปด สี่ คันที่ สาม Nissan Big M ที ดี ยี่สิบห้า ราคานี้ฟังแล้วต้องเอ๊ะ <laughs> สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น รถอยู่ที่จังหวัดน่าน เครื่อง ที ดี ยี่สิบห้า ขึ้นชื่อเรื่องความอึด เจ้าของบอกว่าเหยียบแล้วพุ่ง ไม่ไอ ไม่ควัน เกียร์แน่น เฟืองท้ายไม่หอน เหมาะมากกับสายบรรทุก ขนหญ้า ขนยางพารา หรือเอาไว้ใช้งานลุยๆ ใครอยากได้รถราคาประหยัด คันนี้คือถูกจริง <laughs> สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า คันที่ สี่ Mitsubishi Strada ปี สองพันสาม ราคา 59,000 บาท รถอยู่ที่ปราจีนบุรี คันนี้เป็นหัวเดี่ยว เครื่องติดขับได้ปกติ แอร์เย็น สีตามสภาพ มีพื้นกระบะแม็กไลเนอร์ด้วยนะคะ พวงมาลัยธรรมดาแต่ไม่หนัก เหมาะกับคนหารถไว้ใช้งาน ไม่เน้นหล่อแต่เน้นขนของ เอกสารชุดโอนครบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด ห้า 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 โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้คือ สี่ ค่าย สี่ สไตล์ ในงบไม่เกินแสน ใครกำลังหารถทำงาน ไม่ว่าจะ Isuzu Toyota Nissan หรือ Mitsubishi ก็ลองเลือกดูได้ตามงบและสไตล์ที่ชอบเลย สุดท้ายขอย้ำอีกครั้งนะคะ ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่รับเงิน ไม่รับมัดจำ กรุณาดูรถจริง และโอนกับเจ้าของโดยตรง โอเค ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรถทั้งวันนี้ เอ๊ะแต่ละคันก็สไตล์ไม่เหมือนกันเลยเนาะ <laughs> ใครสนใจคันไหน เดี๋ยวข้อมูลกับเบอร์โทร เราแปะไว้ใต้คลิปให้หมดเลย ช่องเราเป็นแค่คนกลาง เอาข้อมูลมาบอกเฉยๆ ก่อนโอนเงินหรือมัดจำ อย่าลืมเช็คตัวรถกับเจ้าของให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้กดติดตามไว้ได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ <laughs>